สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผม P เดี๋ยวรู้เลยนะครับ เราก็จะมาเล่าข้อมูลที่น่าสนใจทั้งที่คุณอยากรู้และทั้งที่คุณไม่เคยรู้ โดยไม่ว่าคุณอยากรู้หรือไม่ เราก็จะมาเล่าให้ฟัง และวันนี้เราก็จะมาพูดถึง regalia นะครับ โดยในภาษาไทยก็คือเรียกว่าเครื่องราชกกุธภัณฑ์นะครับ ซึ่งเดิมทีนะครับคำแปลนะครับตามความหมายแปลว่าเครื่องใช้สำหรับกษัตริย์ กกุธภัณฑ์นะครับ เป็นคำศัพท์ภาษาบาลี มาจากกกุธซึ่งแปลว่าเครื่องหมายความเป็นราชา รวมกับคำว่าภัณฑ์ซึ่งแปลว่าของใช้หรือเครื่องใช้ จึงรวมกันกลายเป็นของใช้อุปกรณ์หรือสิ่งอื่นๆ ของพระมหากษัตริย์ของแต่ละประเทศนั่นเองครับ ที่ใช้มอบให้แก่พระมหากษัตริย์องค์ต่อๆไป เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการมอบสิทธิการครองราชบัลลังก์ ซึ่งสมบัติในตำนานของญี่ปุ่นนั้นจะประกอบไปด้วย สาม สิ่ง และจะเรียกว่า The Imperial Regalia of Japan และหากใครนะครับเป็นคออนิเมะแนวแอคชั่นแล้วก็ต้องผ่านการดูมาหลายเรื่องแล้วใช่ไหมครับ ก็จะคุ้นๆกันดีเนาะกับเจ้า สาม สิ่งนี้ ซึ่งสมบัติในตำนานทั้ง สาม ก็คือ ดาบคุซานางิ กระจกยาตาโนะคากามิ และอัญมณียาซาคานิ โดยตามตำนานนะครับ กล่าวเอาไว้ว่าเทพีแห่งดวงอาทิตย์ หรือเทพี amaterasu นะครับ ได้มอบสมบัติทั้ง สาม ชิ้นนี้ให้กับนินิกิโนะมิโกโตะ ซึ่งเป็นหลานชายของตนและเป็นปู่ของสมเด็จพระจักรพรรดิจิมมู ซึ่งในบันทึกก็กล่าวไว้ว่าเป็นจักรพรรดิองค์แรกของญี่ปุ่นนั่นเอง จุดประสงค์ที่เทพีแห่งดวงอาทิตย์นะครับ มอบเอาไว้ก็เพื่อให้ใช้ปกป้องพื้นพิภพและนำความสมบูรณ์มาสู่ประเทศญี่ปุ่น ว่าแล้วเราก็มาพูดถึงสมบัติชิ้นแรกนะครับ ดาบคุซานางิ เป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความกล้าหาญและความยุติธรรมของกษัตริย์สำหรับประวัติของดาบคุซานางิเลยนะครับ ปรากฏในบันทึกประวัติศาสตร์โคจิกิว่าดาบเล่มนี้นะครับซ่อนอยู่ในหางของงูแปดหัว ซึ่งเป็นจอมอสูรในตำนานเทพปกรณัมที่โหดร้ายมีนามว่ายามาตาโนะโอโรจิ แต่แล้วนะครับก็ถูกเทพแห่งเจ้าทะเลและพายุซึ่งมีนามว่าซูซาโนโอะสังหารลง และซูซาโนโอะนะครับก็ได้ถวายดาบให้แก่เทพี amaterasu ที่เป็นพี่สาวของตนนะครับเพื่อจะขอคืนดีกันนะนะ เห็นไหมครับ เทพเองก็มีทะเลาะกันตามภาษาพี่น้องอะเนาะ ส่วนชื่อของดาบคุซานางินั้นเดิมทีนะครับ ดาบเล่มนี้มีชื่อว่า อาเมะโนะมุราคุโมะโนะซูรุงิ โอ้โห ชื่อยาวอะไรขนาดนี้นะครับ แต่ในภายหลังนะครับ ชื่อดาบก็ได้ถูกเปลี่ยนไปจากตำนานที่เขาเล่าขานกันว่า สมเด็จพระจักรพรรดิเคโกนะครับ ได้พระราชทานดาบเล่มนี้ให้กับยามาโตะทาเครุ โดยเขาเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่นะครับ ในช่วงราวศตวรรษที่ หนึ่งถึงสอง นะครับ โดยในครั้งนั้นเนี่ย ท่านนักรบทาเครุนะครับ ผู้เก่งกาจนะครับถูกได้ถูกศัตรูลวงเข้าไปในทุ่งหญ้า และถูกโอบล้อมเอาไว้ และศัตรูนะครับก็ได้ยิงธนูเพลิงหวังจะเผาเขาให้ตายนะครับ ส่วนท่านทาเครุนะครับก็จนปัญญานะครับ จึงพยายามนะครับใช้ดาบคุซานางินะครับฟันพงหญ้าเพื่อตีฟันฝ่าออกมานะครับ แต่ทุกครั้งที่เขาเงื้อดาบฟันลงไปนะครับ ก็จะปรากฏพลังลมรุนแรง จึงทำให้เขาทราบว่าดาบนี้มีพลังบังคับลมได้ จึงใช้มันนะครับในการควบคุมลมพัดเปลวเพลิงไปทางศัตรู ไม่เพียงจะรอดออกมาจากกองไฟได้ ท่านนักรบผู้นี้นะครับยังได้รับชัยชนะอย่างงดงามอีกด้วย และจึงตั้งชื่อดาบนี้ว่าดาบคุซานางิโนะซึรุกิ ที่พอแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ไม่เท่ซะเลย แปลว่าดาบตัดพงหญ้านะครับ แต่เอ๊ะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย ดาบเล่มนี้นะครับ มี skill ของธาตุลมอยู่สินะ แต่รู้ไหมครับว่าในปัจจุบันนะครับ กลับมีข่าวลือว่าดาบได้หายสาบสูญไปแล้ว แล้วที่เราเคยเห็นนะครับในพิธีแต่งตั้งองค์พระจักรพรรดินารุฮิโตะในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เขาบอกว่านั่นเป็นของจำลองนะครับ และเก็บเอาไว้ในกล่องหีบห่ออย่างดี และแหล่งที่มาของข่าวลือก็มาจากเฮเกะโมโนกาตารินะครับ หรือตำนานของเฮเกะ โดยตำนานนะครับจะเล่าถึงเหตุการณ์การชิงอำนาจในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ เมื่อฝ่ายตระกูลไทระพ่ายแพ้ ทำให้พระอายากีของพระจักรพรรดิอันโตกุจึงอุ้มพระจักรพรรดิน้อยพร้อมด้วยลูกปัดหยกและดาบคุซานางินะครับกระโจนลงไปในน้ำและฆ่าตัวตาย ส่วนนางในที่ถือกระจกสำริดยาตะนะครับถูกจับตัวไป กระจกจึงยังคงอยู่ แต่ถึงกระนั้นนะครับ ก็ยังมีปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถืออยู่ในแง่ของหลักฐานประวัติศาสตร์ จึงยังยืนยันไม่ได้ว่าดาบคุซานางินะครับจมทะเลไปจริงๆหรือเปล่า และดาบที่เห็นเนี่ยนะครับอยู่ในกล่องนั้นไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเป็นของจำลองเป็นของปลอมหรือเปล่า โดยปกตินะครับตามข้อมูลที่ให้มานะครับเขาบอกว่าดาบคุซานางินะครับจะถูกเก็บรักษาอย่างดีนะครับในศาลเจ้าอาสึตะที่นางโงยะ ที่เป็นศาลเจ้าเก่าแก่เป็นอันดับสองของญี่ปุ่น แต่ว่านะครับมีนักบวชในสมัยเอโดะนามว่ามัตสึโอกะมาซานาโอะอ้างว่าตนนั้นเคยเห็นดาบเล่มนี้ และบรรยายอีกว่าตัวดาบมีความยาวถึงประมาณ แปดสิบสอง เซนติเมตร คมดาบคล้ายใบว่านน้ำ กลางคมดาบมีสันคล้ายก้างแกนสันหลังของปลา ตัวดาบเป็นโลหะสีขาว สภาพยังคงดีนะครับ และถูกเก็บไว้ในกล่องถึง สาม ชั้นด้วยกัน ต่อมานะครับ สมบัติชิ้นที่สองนะครับ พระฉายศักดิ์สิทธิ์ยาตาโนะคากามิ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญา โดยที่กระจกมีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี และเชื่อกันว่าเก็บรักษาอยู่ที่ศาลเจ้าอิเซะในจังหวัดมิเอะ กระจกยาตะนั้นเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดในบรรดา regalia ทั้งสามนะครับ และเป็น regalia เพียงชิ้นเดียว ที่ไม่เคยถูกนำมาแสดงในพิธีสืบราชบัลลังก์ของพระจักรพรรดิอากิฮิโตะและพระจักรพรรดินารุฮิโตะ และตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนะครับ กระจกยาตาโนะคากามิ หรือกระจกแปดด้านนะครับ มี skill ของเทพที่สามารถเปิดเผยความจริงที่อยู่ต่อหน้ากระจกตามบันทึกโบราณเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และตำนานของญี่ปุ่น เล่าขานกันว่าเทพอิชิโคริโดเมะนะครับ เป็นผู้สร้างกระจกบานนี้ โดยหลังจากเทพี amaterasu ได้ทะเลาะกันกับซูซาโนโอะนะครับ ซึ่งเป็นน้องชาย จนกลายเป็นดราม่าระดับเทพขึ้นมา เทพีแห่งดวงอาทิตย์ก็ได้หลบหนีเข้าไปในถ้ำแห่งแดนสวรรค์ และถ้ำนี้นะครับสามารถเปิดได้จากข้างในเท่านั้นทำให้ทั่วทั้งจักรวาลต้องพบกับความมืดมิดและความจลาจลเกิดขึ้น ทั้งเทพทั้งเทวดาทั้งหลายจึงรวมตัวกันคิดค้นอุบายจัดงานรื่นเริงขึ้นมา เพื่อจะหลอกล่อนางให้ออกมาดูงานที่หน้าถ้ำนะครับ และแล้วนะครับเทพี amaterasu นะครับก็เห็นว่ามันครื้นเครงเหลือเกิน ก็เลยแอบออกมาดู แต่กลับต้องตกตะลึงในความงามของตัวเองนะครับกับภาพที่สะท้อนในกระจกยาตะที่ถูกนำมาวางไว้ข้างหน้าถ้ำและแล้วนะครับก็ถูกบรรดาเทพนะครับพาตัวออกจากถ้ำได้สำเร็จ จนสุดท้ายนะครับก็ได้คืนดีกับน้องชาย และท้ายที่สุดแสงสว่างก็กลับคืนสู่จักรวาลอีกครั้งหนึ่ง มาถึง regalia ชิ้นสุดท้ายนะครับ อัญมณียาซาคานิ หรือเรียกได้เต็มว่ายาซาคานิโนะมากาทามะ โดยเจ้ามากาทามะเนี่ยมันจะมีรูปร่างคล้ายหยดน้ำโค้ง คล้ายส่วนหนึ่งของสัญลักษณ์ยินหยาง และเป็นตัวแทนแห่งความเมตตากรุณาของจักรพรรดิ เจ้ามากาทามะนะครับ ถูกสันนิษฐานว่าเริ่มมีการสร้างในญี่ปุ่นช่วง หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตกาล แรกเริ่มเดิมทีนะครับทำมาจากหินดึกดำบรรพ์มีไว้เพื่อเป็นเครื่องประดับ ก่อนจะเริ่มกลายเป็นของมีค่าในเวลาต่อมา และเจ้าเครื่องรางมากาทามะนะครับ ก็จะไปปรากฏอยู่ในการ์ตูนอนิเมะญี่ปุ่นหลายเรื่องเลย และมักเกี่ยวข้องกับภูตผีปีศาจ เพราะเคยถูกใช้นะครับ ในการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ช่วงคศสองห้าศูนย์ ถึง ห้าสามแปด และในยุคนี้นั่นเองนะครับทำให้มากาทามะนะครับถูกผลิตจากหยกสีเขียวจนเป็นที่นิยม และเขาเชื่อกันอีกว่าเป็นเครื่องรางที่สามารถป้องกันภัยให้กับผู้สวมใส่ และช่วยปัดเป่าวิญญาณชั่วร้ายไม่ให้ย่างกลายเข้ามาผู้สวมใส่ได้ เปรียบเสมือนสายสิญจน์ในบ้านเรานั่นเองนะครับ เพียงแต่ว่าของเขาเนี่ยดูขลังและดูมีพลังลึกลับซ่อนอยู่อะเนาะ ตำนานของหยกซาคานิโนะมังงาทามะมีหลากหลายมากมายนะครับ โดยพี่ก็จะขอเล่าแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะ regalia ชิ้นนี้นะครับ เดิมทีเป็นส่วนหนึ่งของสร้อยคอที่สร้างขึ้นโดยทามานุยะโนะมิโคโตะ โดยมีเทพีแห่งการแต่งงานที่มีนามว่าอาเมโนะอุซุเมะเป็นเจ้าของสมบัติชิ้นนี้ อ้างถึงตำนานของอันที่แล้วนะครับ เทพีแห่งการแต่งงานนี้แหละ ได้สวมสร้อยแล้วก็แสดงการเต้นรำอันงดงาม เรียกเสียงฮือฮาจากเหล่าทวยเทพ ก่อนที่เทพี amaterasu จะสนใจออกมาดูนั่นเอง โดยบางแหล่งข้อมูลนะครับ บอกว่าหยกยาซาคานิเนี่ยอาจเป็นสมบัติชิ้นเดียวในสาม regalia ที่มีเห็นของจริงและเหลือรอดมาจนถึงทุกวันนี้ และหยกเขียวนี้เองนะครับ ถูกเก็บซ่อนไว้ในพระราชวังอิมพีเรียลในกรุงโตเกียว แต่แล้วนะครับ บางแหล่งข้อมูลนะครับ ก็ได้บ่งบอกเอาไว้ว่ามันยังเป็นปริศนาและมีความลับซ่อนอยู่มากมาย และยังไม่มีการยืนยันที่แน่ชัดนะครับ ว่าถูกสร้างขึ้นเมื่อใด ใครเป็นผู้สร้าง หรือแม้กระทั่งมีอยู่จริงหรือเปล่า เพราะรูปที่เราเห็นนะครับ ในตามสื่ออินเทอร์เน็ตออนไลน์เนี่ย เป็นรูปภาพที่สร้างขึ้นมาเอง เอาละสิครับ ชักจะงงๆกันแล้วใช่ไหม และในอดีตนะครับ ชาวญี่ปุ่นเชื่อว่าจักรพรรดิของพวกเขาสืบเชื้อสายมาจากเทพี amaterasu แต่ปัจจุบันนะครับ จักรพรรดิไม่ได้อ้างตนว่าเป็นเทพอีกต่อไป นับตั้งแต่พระจักรพรรดิฮิโรฮิโตะประกาศสละสถานะความเป็นเทพของพระองค์หลังจากพ่ายแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ก็ยังมีคนมากมายในญี่ปุ่นเชื่อกันว่า regalia ทั้งสามมีพลังของเทพสถิตอยู่ เมื่อมีคนเชื่อก็ต้องมีคนไม่เชื่อใช่ไหมครับ เพราะวัยรุ่นของญี่ปุ่นสมัยนี้โดยส่วนใหญ่นะครับจะมองว่ามันเป็นเพียงเครื่องประดับบารมีให้แก่กษัตริย์นั่นเองก็จะเหมือนกับมงกุฎของราชวงศ์อื่นๆนะนะ ที่มีไว้แสดงสถานะและความลึกลับของจักรพรรดิ เอาล่ะครับ เพื่อนๆเชื่อกันบ้างหรือเปล่าว่า regalia ทั้งสามเนี่ยมีพลังลึกลับซ่อนเอาไว้อยู่ หากเพื่อนๆเคยเห็นสมบัติชิ้นไหนไปปรากฏในการ์ตูนอนิเมะก็เข้ามาบอกคอมเมนต์กันได้ข้างล่างนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบและอยากติดตามสาระดีๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเนื้อหาสาระเกี่ยวกับอะไร ผมเองก็ยังบอกไม่ได้เนาะ สำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ